ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถอนวันนี้เงินเข้าวันนี้เลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ นี่นะครับผมได้รับเงินจำนวน 1.37 GBP นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป
Okay.
Givvy นะครับวันนี้ผมก็จะมาถอนเงินในส่วนของแอป Givvy ให้ดูนะครับว่าแอป Givvy เนี่ยยังถอนเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่กำลังเริ่มเล่นหรือที่เล่นอยู่แล้วนะครับสอบถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับว่าทำไมมันถอนเงินไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ดูที่คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมสอนไปแล้วหรือกดที่ตัว i ด้านบนนะครับแอปนี้ก็เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของสกุลเงินเนี่ยคุณจะเลือกสกุลเงินอะไรก็ได้นะครับผมเอาที่คุณอยากใช้นะครับผมเลือกเป็นของปอนด์สเตอร์ลิงนะครับส่วนใครที่เลือกเป็นยูโรดอลลาร์หรือว่าของอันอื่นเนี่ยก็เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะแต่ค่าเงินจะต่างกันนะครับผมในส่วนของหน้าแรกของแอปนะครับผมก็คือตรงหน้านี้นะครับสำหรับหน้านี้เนี่ยจะเป็นการใช้เหรียญทองในการลุ้นรับรางวัลดอลลาร์หรือว่าเป็นเงินนะครับตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยเราต้องมีคะแนนละเหรียญทองนะครับผมก็คือการเข้าไปเล่นนะครับ1ครั้งเท่ากับกี่คะแนนตรงนี้นะครับผมเงินรางวัลนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมถ้าคุณเป็นผู้โชคดีที่ทางแอปสุ่มให้นะครับก็ได้รางวัลไปตามนี้นะครับมีคนไทยได้แล้วนะครับผม 22.5 ปอนด์นะครับผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปร่วมเล่นโดยการใช้คะแนนนะครับกดเข้าไปนะครับการเล่น1ครั้งจะใช้คะแนน10ครั้ง10คะแนนนะครับ ผมจะเล่นไป6ครั้งนะครับผมเป็น60คะแนนนะครับกดไปนะครับทำอย่างไรถึงจะได้นะครับก็คือดวงล้วนๆนะครับ ถามว่าเขาจะสุ่มตอนไหนนะครับเมื่อมียอดตรงนี้เนี่ยครบนะครับทำ ครบจำนวนแล้วนะครับเขาจะทำการสุ่มนะครับผมลงไป6ครั้งนะนี่ฮะ ประมาณนี้ นะครับเมนูที่2นะครับตรงหน้านี้จะเป็นการเช็คอินนะครับในแต่ละวันนะครับผมแล้วก็มีการเล่นเกมนะครับ เกมดูตรงนี้นะมันจะเขียนคำว่าสตาร์ทนะครับ เกมนี้เนี่ยหลายคนถามว่าเล่นอย่างไรนะครับตัวนี้จะเป็นการจับคู่รูปภาพนะครับที่เหมือนกันนะครับให้เร็วตามเวลาที่มันกำหนดไว้นะครับผม ส่วนเกมที่2เนี่ยจะเป็นการเล่นเกม OX นะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับเกมที่3เป็นการบวกเลขนะครับแล้วก็อันที่4ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแชร์ลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะได้รับ130คะแนนนะครับวิธีการแชร์ก็ Copy ไปนะครับส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับกล่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นการรับคะแนนเพิ่มนะครับ ผมก็เลือกเอานะครับว่าเราจะใช้กล่องไหนในการรับคะแนนนะ ดูคะแนนด้านล่างนะครับ 1-4 coin 1-4 coin แล้วก็ 2-6 coin นะครับ แล้วก็ 1-4 coin นะครับ ผมเลือกนี้นะ 2 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะกดรับได้นะครับ มาดูในส่วนของเมนูที่3นะครับผมตรงหน้านี้นะครับ จะเป็นการแลกในส่วนของคะแนนเป็นดอลลาร์นะครับ เป็นเงินนั่นเอง ขั้นต่ำอยู่ที่ 145 คะแนนนะครับแลกที่ 0.01 นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยเขาได้อัปเดตในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำแล้วนะครับสำหรับใครที่ไปดูในส่วนของคลิปแรก ที่ผมได้รีวิวไปที่มันถอนอยู่ 0.02 ดอลลาร์เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแลกคะแนนนะครับ ผมจะบวกคะแนนขึ้นไปก่อนนะ ผมมีอยู่ที่ 14,304 คะแนนนะครับ ผมจะทำการแลกเปลี่ยนคะแนนทั้งหมดเลยนะครับ กดบวกไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค ก็ได้อยู่ที่ 0.98 นะครับ ผมก็จะทำการกดตรงนี้เลยนะครับ ในการแลกนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเก็บตรงนี้นะครับผม ยอดเงินนะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมเป็น 1.37 นะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ ผมกดได้ที่ 2 ช่องทางก็คือกดตรงนี้ หรือว่าจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ผมกดไปนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลือกในส่วนของการถอนเงินนะครับ ตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น PayPal นะครับ เมื่อเราเลือกที่ PayPal เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากรอกอีเมล PayPal ลงไปได้เลยนะครับ ถามว่าถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้เราดูตรงนี้ นะครับ ผมนี่ตรงนี้ 0.23 นะครับ ผมสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำทุกสกุลเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวกรอกอีเมล PayPal สักครู่นะครับ ผมจะถอนทั้งหมดเลยโอเคนะครับ ผมเมื่อเรากรอกอีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด withdraw นะครับ แล้วก็กด yes นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยละทำการถอนออกไปนะครับ นี่ฮะ รายการที่ผมถอนนะอยู่ที่ด้านบนนะครับ 1.37 ปอนด์นะครับ ผมถอนไปวันที่ 3 นะครับ เดือน 8 2020 นะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะเวลาทำการที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ ผม 5-7 วันทำการนะ 5-7 วันทำการนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนแรกๆนะครับ ที่ถอนปุ๊บแล้วก็เข้าเลยนะครับ เราก็มารอเงินเข้านะครับ ว่าจะเข้าตอนไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถอนวันนี้เงินเข้าวันนี้เลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ นี่นะครับผมได้รับเงินจำนวน 1.37 GBP นะครับผมจากแอป Givvy นะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ก็คือผมถอนวันนี้วันที่ 3 นะครับ ถอนปุ๊บเข้าเลยนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ เงินเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะครับผม นี่ฮะ 3 สิงหา 2020 นะครับผมตอนเวลา 18 นาฬิกา6นาทีนะครับ ดูเวลาที่ด้านบนได้นะครับ ตอนนี้ 18นาฬิกา7นาทีนะครับ ก็เงินเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในส่วนของแอป Givvy นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตัวแอปให้ดูอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันว่าผมได้ถอนเงินจริงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ในแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวิธีการดูประวัติการถอนเงินเนี่ยให้เรากดไปที่การถอนเงินเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดที่ withdraw ด้านล่างนะครับผมนี่ฮะผมได้ทำการถอนเงินไปที่ 1.37 นะครับผม GBP นะครับถอนไปวันที่ 3 นะครับ เดือน 8 2020 นะครับ ดูเวลาตรงนี้ วันเดือนปีตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีเวลาบอกนะครับ ก็คือถอนไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เงินเข้าบัญชีมานะครับ ผมก็ได้ถอนเงินออกไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เงินเข้าเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ถือว่ายังจ่ายเงินแบบปกตินะครับณตอนนี้นะครับผมบิลล่าสุดก็คือวันที่ 3 เดือน 8 นะครับ ที่เงินเข้าบัญชีมา หากใครยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ผมก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ผมแนะนำให้เราเลือกสกุลเงินของปอนด์นะครับผมปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ มันจะแพงกว่านะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรก แอปนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS Android นะครับผมสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ไม่เสียเงินค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น วิธีการสมัครมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ไปสมัครกันได้ หากใครที่ไม่อยากไปค้นหาที่ App Store หรือว่า Play Store ก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดงานออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินเข้า True Money Wallet หรือ PayPal หรือบัญชีธนาคารนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ